สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าติ๋วก็จะพานำชมในส่วนของตัวรุ่นข้างหลังติ๋วเลยค่ะแทน เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นในส่วนของตัว 2.4 Revo 2.8 GR Sport นั่นเองนะคะ คุณลูกค้าจ๋าก็คือเป็นคันสุดหล่อด้านหลังติ๋วเลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ สวยมากๆและเท่มากๆเลยค่ะ สีดำนะคะ แล้วคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ได้โปรโมชั่นอะไรนะคะ ที่พิเศษนะคะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ แทนติ๋วก็จะพานำชมในส่วนของตัวรุ่น Revo 2.8 GR Sport นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,320,000 กับอีก 4,000 บาทค่ะนะคะ คุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ได้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆค่ะ ก็คือได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกพิเศษนั่นเอง คุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ดาวอยู่ที่ 20% อยู่ที่ 70 หรือว่า 6 ปีนะคะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.29 1.2 ดาว 20% ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.29 ผ่อนอยู่ที่ 72 งวดนั่นเองค่ะนะคะ คุณลูกค้าของติ๋วนะคะ ท่านนี้นะคะ สั่งจองทางออนไลน์นะคะ ก็คือผ่านช่องติ๋วผู้หญิงขายรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ทักหาติ๋วทางไลน์นะคะ แล้วก็ได้สั่งจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ออนไลน์นะคะ แล้วก็ภายในไม่กี่วันค่ะ แล้วก็ได้รับรถในส่วนของตัวคันหล่อๆคันนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นในส่วนของตัว GR Sport ตัวนี้เลยนะคะขออนุญาตแจ้งก่อนค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 แล้วก็มาพร้อมกับ 204 แรงม้านั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ชอบความแรงนะคะ ติ๋วก็จะแนะนำในส่วนของตัวรุ่นนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าความแรงนะคะ แบบขับแบบโอ้พุ่งปี๊ดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าของติ๋วได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษไม่พอนะคะ แล้วยังได้ของแถม อีกหลายๆ รายการเลยค่ะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมทีละจุดทีละจุดพร้อมๆกันนะคะ ได้ของแถมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพานำชม ข้างในตัวรถแล้วก็รอบตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะไปค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมนะคะว่าติ๋ว ให้อุปกรณ์ของแถมโปรโมชั่นของคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็คือได้ดอกเบี้ยถูกพิเศษไม่พอแถมคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะได้ของแถมจัดเต็มให้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านะเดี๋ยวติ๋วพานำชมภายในตัวรถ ภายนอกตัวรถพร้อมๆกันนะคะว่าในส่วนของรุ่น GR เนี่ยมันหล่อยังไงสวยยังไงล่ะคะแล้วก็ของแถมนั้นมีอะไรบ้างนะคะก็คืออันดับแรกเลยนะคะคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 1.29 แค่ราวที่ 20% เท่านั้นเองค่ะนะคะแล้วก็มีของแถมก็คืออุปกรณ์ตามนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวติ๋วพานำชมทีละจุดทีละจุดก่อนเลยนะคะ ก็คือคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะสั่งฟิล์มติดตั้งฟิล์มนะคะเป็นของลามิน่าเซรามิกค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะซึ่งคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้เพิ่มส่วนต่างจากฟิล์มที่ติ๋วแถมให้นั่นเองนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะก็คือบานหน้านั้น60รอบคันที่คุณลูกค้าเห็นนะตอนนี้80นะคะนี่เลยค่ะนะคะมันจะสวยแบบหล่อๆเท่ๆดุๆแบบนี้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันสาดข้างนะคะจะติดให้กับทุกคันเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะต่อมานะคะนี่เลยค่ะจะเป็นในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดแคปล่าต้องขออนุญาตคุณลูกค้านะคะที่แบบพาชมแต่เดิมๆซึ่งตัวนี้นะคะติ๋วก็คือสั่งติดตั้งเป็นของแท้โตโยต้าให้นะคะเป็นอ c เซสซอรี่ของแท้โตโยต้านะคะคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าออกรถจากติ๋วไปนั้นจะได้ของแท้หรือเปล่ามั่นใจ 100% ได้เลยค่ะว่าติ๋วติดตั้งเป็นของแท้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมในส่วนของตัวล้อแม็กก่อนเลยนะคะอันนี้คือเป็นล้อแม็กที่มาจากโรงงานนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะตัวนี้นะคะ GR Sport นั้นนะคะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่นะคะจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับคาลิเปอร์นะคะสีแดงนะคะแล้วก็ปั๊มว่า GR Sport ด้านในแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะก็คือจะเด่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือขอบ 18 นะคะแล้วก็คาลิเปอร์สีแดงค่ะนะคะในส่วนของตัว GR Sport นั้นช่วงล่างเขานะคะจะได้ความนิ่มนวลมากกว่ารุ่นปกตินะคะคุณลูกค้าจ๋าและที่สำคัญแรงมากเลยค่ะรุ่นนี้นะคะแล้วก็ต่อมาค่ะเดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของตัวด้านหลังนะคะว่า ในส่วนของตัวด้านหลังคุณลูกค้าของติ๋วติดตั้งอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวติ๋วพานำชมภายในก่อนเลยนะคะว่าภายในของตัว GR นั้นนะคะพิเศษยังไงสวยยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะจะพานำชมในส่วนของด้านในในส่วนของรุ่น GR Sport นะคะ 2.8 GR Sport พร้อมๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรารับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เปิดออกมาค่ะนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะภายในจะเป็นสีแดงดำอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะตัว GR Sport นะคะนี่เลยเป็น Push Start แบบ GR Sport นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของรุ่น GR Sport เนาะ ต่อมาค่ะคุณลูกค้าจ๋าในส่วนของรุ่น GR Sport ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว Paddle Shift แล้วนะคะ Paddle Shift มาให้แล้วค่ะคุณลูกค้าสามารถ change เกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบสปอร์ตนะ ก็คือเป็นพวงมาลัยเย็บด้ายแดงนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ GR Sport นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังที่ เป็นเบาะหนังกลับนะคะ ก็คือเป็นเบาะหนังแล้วก็ผสมกับหนังกลับเป็นเฉพาะรุ่นของ GR นะคะ ก็คือจะมีในตัว Revo 2.8 GR Sport นะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ภายใน นะคะ ภายในก็จะเป็นสีแดงดำเนาะเน้นสปอร์ตนะคะ แล้วก็ปั๊ม GR Sport แบบนี้เลยค่ะนะคะ ติ๋วจะขออนุญาตยังไม่เอาถุงออกนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ใหม่กับลูกค้าเนาะ ภายในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย ห้องผู้โดยสารแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าของติ๋วสั่งติดตั้งในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้าเพิ่มเติมค่ะ เป็นกล้องบันทึกหน้าของ Toyota แท้ค่ะ จะอยู่ด้านในเลยนะคะ นี่เลยเป็นกล้องบันทึกหน้ารถของ Toyota แท้ค่ะ อันนี้คุณลูกค้าของติ๋วสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนั่นเองค่ะนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะ ภายในด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ กว้างขวางแบบนี้นะคะ มีแอร์หลังให้นะคะ นี่เลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่น GR Sport นะคะ สวยทั้งภายนอกแล้วก็สวยทั้งภายในนะคะ ก็คือเอาจริงๆแล้วก็คือเน้นความสปอร์ตนั่นเองค่ะนะคะ ก็คือได้ความภายนอกนี่คือดูสปอร์ตมากๆนะคะ แล้วก็ภายในนี่ก็คือเน้นความสปอร์ตเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแอบแฝงไปด้วยแบบความมีเสน่ห์ด้วยสีแดงเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะ นะคะ ภายในติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น 2.8 GR Sport เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของรุ่น GR Sport นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือจะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ติดมาให้จากโรงงานเลยนะคะ สิ่งที่คุณลูกค้าของติ๋วติดตั้งเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ค่ะ เป็นตัวช่วยเป็นตัวชุดครอบฝากระบะท้ายนั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้กันรอยนั่นเองค่ะ เวลาที่คุณลูกค้าใช้รถไปนานๆนะคะ ก็จะกันรอยได้อย่างดีเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ชุดครอบฝากระบะท้ายค่ะนะคะ เป็นของแท้โตโยต้าเช่นกันค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ นี่ตัวนี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆตัว Rocco เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็น GR Sport ก็คือด้านหลังก็คือจะมีตัวช่วยผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายมาให้แล้วนะคะ จะเหมือนในส่วนของรุ่น Rocco นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดไฟตรงห้องผู้โดยสารตรงกระบะท้ายเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือสวิตช์ปิดเปิด นะคะ สวิตช์ปิดเปิดตรงกระบะท้ายนะคะ จะเหมือนตัวรุ่น Rocco เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ รถคันนี้ก็คือรอเจ้าของมารับเอง รอเจ้าของมารับรถนะคะ อีกไม่นานก็จะมารับแล้วนะเดี๋ยวติ๋ว พาชมรอบๆคันพร้อมๆกันนะคะ ว่าในส่วนของรุ่น GR Sport นี่มันหล่อขนาดไหนเนาะสีดำนี่อย่างหล่อเลยลูกค้า ติ๋วแบบพูดออกจากใจเลยคือแบบสวยจริงๆหล่อมากนะคะ นี่เลยค่ะ ติ๋วพานำชมรอบๆคันคือแบบติดฟิล์มดำนะคะ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างดำหมดเลย คือมันจะทำให้รถแบบดูเท่ดูดุมากเหมาะกับผู้ชายมากๆ <laughs> เหมาะกับผู้ชายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Revo 2.8 GR Sport ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ติ๋วพานำชมในส่วนของรุ่น Revo 2.8 GR Sport เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง และได้ของแถมอะไรบ้างนะคะ ติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอย่าลืมทักไลน์ ID หาติ๋วนะคะ ต้องการที่จะสั่งจองรถเอ่ยหรือว่าสอบถามโปรโมชั่นอะไรเอ่ยก็ ทักไลน์ ID หาติ๋วได้เลยนะคะ หรือไม่งั้นก็โทรหาติ๋วได้เลยค่ะนะคะ ผ่าน Line ID หรือโทรหากันก็ได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้ติ๋วขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย